เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับเนาะวันนี้อยู่ในช่วง Yugioh Master Duel Diary นะครับผมนะก็ วันนี้ก็อัดมาเป็นคลิปนะครับวันนี้เป็น Sky Striker เจอกับ Marincess นะครับผมก็ ต้องบอกก่อนเลยว่า list นี้ยังเป็น list ที่ใส่หายไม่ผิดใบอยู่นะครับก็คือจริงๆแล้วต้องใส่หายเปิด Extra นะครับแล้วเอาขึ้นมือใบหนึ่งแต่ว่านี้ใส่เป็น Move 10 จั่ว2นะเพราะว่า Sky Striker list เนี่ยผมเล่น DPE ด้วยนะครับก็เลยใส่ ก็คือเปลี่ยนแค่ DPE เข้ามาแต่ว่าลืมเอาหายออกนะ ก็ถ้าเป็น turn อื่นก็จะเป็นหายออกแล้วแหละแต่ว่า อันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประมาณไหนเนาะ มาถึง Marincess ก็รำปกตินะครับผม ผมเห็นว่าเขาจะ search นะครับก็เลยปาอุระระเข้าไปนะ แต่ว่านั่นแหละครับ deck สมัยนี้หยุดใบเดียวก็ไม่น่าพออยู่แล้วนะก็ ปกติไปครับ ถามว่ามือเริ่มต้นแย่ไหมนะครับมือนี้เป็นมือเริ่มต้นที่ กลางๆไปทางแย่ไปทางไม่ค่อยดีเนาะ แต่ว่าพอจั่วใบที่6มาเนี่ย ค่อนข้างแย่นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังดีที่บอร์ดเขามีแค่ตัวเดียวเนาะ เราปา search field เราโชคดีครับที่เราได้อุราระมาเนาะเพราะว่าผมปา Terraforming ไง search field เพื่อที่จะ เผื่อแบบนี้แหละเผื่อว่าจะมีคนปาอุราระมานะเพราะว่าจริงๆเราก็มีไว้ที่ต้องการอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ แล้วก็เอาหายไปหมอบไว้ครับเพราะเราไม่อยากเปิด2ใบแล้วนะเราอยากใช้แค่ใบเดียวนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับผมก็เลยใช้ตัดสินใจใช้ไหนะเพราะว่าเมื่อกี้เปิดได้ ถ้าเห็นเมื่อกี้จะเปิดได้ไปฮีโร่นะครับ ใบ ตัวนี้เนาะก็คือคิดว่าถ้าเปิดได้แล้วมันก็ไม่น่าจะโดน move หรอกมั้งนะครับเพราะเดี๋ยวมันสับ deck ใหม่นะครับก็ สรุป move ไปนะครับก็มี Engage 1ใบนะครับมาติโล1ใบเล1เล2ใบนะครับที่ควรจำไว้นะแล้วก็ใบกันนะครับ สรุปก็ไม่มีอะไรนะครับไม่โดนใบนั้นไม่โดน Engine ผมรีบโยนเวลเลอร์ไปเผื่อว่าจะได้เล่นลิงก์3เนาะ เราก็โดนเวลเลอร์เหมือนกันครับก็คืองูก็ เป็นมันไปนะครับ ทีนี้เริ่มลำบากแล้ว คือแบบถ้าเราทิ้งไว้ครับมันจะจั่วเรื่อยๆเลยมันจะจั่วแบบดูเดือดดูดันมาก ผมก็เลยพอเห็นว่าเขาจะ deck เนี่ยครับ deck มารินเซสอะมันจะเป็น deck ที่ถ้าไม่ใช่ตัวเริ่มต้นตัวแรกที่เพื่อนๆเห็นกันที่ว่า move น้ำสเปรย์เนี่ยครับ มันแทบจะไม่มีจังหวะโยน Maxx C ให้แบบว่า ให้เราได้จั่วแบบจริงๆจังๆเลยใช่ไหมซึ่งผมก็กลัวว่าเขาจะลิงก์แบบเล่นเยอะๆใช่ปะผมก็เลยโยนไปก่อนเลยนะครับ เพื่อผมไม่อยากให้เขาเล่นแล้วนะครับ แต่เขาก็ตัดสินใจว่าเขาก็ไม่เล่นนะเราก็ตีมานะครับ ตอนนี้ life point ก็เหลือ 1,400 เท่านั้นนะครับ ทีนี้จั่วครับจั่วตะขอครับ นี่เขาจะ move จั่วนะครับผมก็เลย เอาตะขอนะครับเห็นมีเวท3ใบในหลุมนะครับก็เลยยึดขึ้นมานะ move จั่วครับแล้วก็ตีไป1ทีครับผมเคลียร์มอนนะ ผมอยากให้ใบนี้อยู่ในสุสานแน่ๆนะครับไม่ได้อยากให้มันค้าง field นะผมก็เลยสั่งเลือกที่จะสั่งเวยก่อนแล้วค่อยใช้นะครับ เพราะว่าถ้า เราใช้เลยอย่างเงี้ยแล้วมันเปิดเจอใบนี้จะค้างมือใบนี้ถ้าอยู่ในสุสานนะมันจะมีเทคบอกว่าถ้าเราจั่วตอน draw phase นะครับถ้าเป็น monster เราสามารถ special summon ลงไปได้เลยนะ ก็เปิด3ครับ ได้ after burner ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังคิดแล้วว่าถ้าเขามีมอนนะผมน่าจะแพ้แล้วแหละ นะครับเพราะว่ามือผมก็ค่อนข้างเน่านะครับแล้วเขาก็ จบ turn เลยเหมือนกันครับ ผมก็แบบเอ้า แล้วพอเปิด3ครับก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับผม ก็คือมือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีดวงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โชคดีที่ว่าเขาก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เห็นปะพอเราจั่วได้แอดนะครับเราก็สเปรย์ลงไปเลยนะครับ เราก็เก็บนี่ไว้นะครับ เล็งแอดไว้นะครับแล้วก็ได้ โรเซ่มาพอดีนะครับ พอได้โรเซ่แล้วก็เป็นไฮยาเตะครับ คือผมอ่ะเล่นไฮยาเตะก่อนว่าผมล่อของนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลเลอร์หรือจะเป็น Droplet เนี่ยครับเห็นไหม เพราะว่าเราจะได้แบบ ได้โม่เพิ่มด้วยนะครับ ก็สบายแหละนะครับเขาไม่ให้เราโม่เพิ่มแต่ว่า แต่เมื่อกี้ถ้าผมโม่เลยได้มันก็โอเค นะครับมา reset เห็นไหมตัวน้ำครับ move spray ครับ ผมก็ยึดมาเลยนะครับไม่ให้เล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวลิงก์นะเดี๋ยวมันจะยาวนะคอนเซปต์เดี๋ยวนี้ลิงก์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวนี้มันจะเก็บเดี๋ยวมันจะอะไรนะครับผมก็เลยยึดตัวแรกมาก่อนเลยนะ ไม่ให้เล่นนะครับ แล้วผมก็เปิด search มันติโลมาก่อนมารีของนะครับ แล้วก็ทิ้งไอ้นี่ทิ้งไปนะครับ เพราะไม่ได้ใช้แล้วเราปักฟิวไว้อยู่แล้วนะ ทำไมไม่คากาลีก่อนจังหวะเมื่อกี้นะครับควร ทำคากาลีก่อนนะมาเก็บ นะครับ ผมใช้นั้นน่าจะเป็นใบสุดท้ายใน deck แล้วล่ะครับผมก็เลยใช้เลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัวนี้ search มาแล้วจะไม่มีให้ใช้มันติโลจัวหนึ่งนะ ก็เลยเลือกที่จะใช้มันติโลใช้ engage ดีกว่าใช้ engage จัวหนึ่งนะครับ ก็เขาก็ตัดสินใจว่าจะชุบใช่ไหมครับผมก็ ตัดสินใจว่าจะรีมูฟนะเพราะว่าอีกใบหนึ่งผมเป็นตะขอ ถ้าผมชุบขึ้นมาเลยผมจะใช้ตะขอไม่ได้ใช่ปะผมก็เลยต้องรีมูฟถ้าเขามีตัวเล่นอีกตัวหนึ่งผมก็จะเลยจะตะขอยึดมอนมานะครับ แล้วก็เล่นต่อแล้วเธอหน้าทำ access code ได้นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะก็เจอกันทุกวันนะครับสำหรับ Yu-Gi-Oh! Diary นะครับ น่าจะทุกวันจริงๆแล้วนะครับเพราะว่ากลับมาจริงจังมากๆเลยนะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับ